การบริหารส่วนตำบลในคลองบางปรากฏนะครับอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการ ในศึก M150 พลังกำปั้นสถานโลกกลุ่มรักบางปรากฏครับ ป้องกันแชมป์รุ่นฟลายเวท WBC asia นวพล นครหลวงโปรโมชั่นครับแชมป์ชาวไทยสู้กับอารีมาจากอินโดนีเซียคุณสัญชัยมีประวัติเชิญครับ
สำหรับนักชกอินโดนีเซียนะครับ อาริมานี่อายุ 23 ปีครับสถิติชกชนะ 3 แพ้ 3 นะครับเป็นมวยที่มาจากเมืองจาการ์ตาอินโดนีเซียแล้วก็เป็นครั้งแรกที่เดินทางมาชกนอกประเทศนะครับไม่เคยเดินทางมาชกที่เมืองไทยมาก่อนนะครับ ขอบคุณข้อมูลจากมวยสยามสยามกีฬามวยโลกด้วยครับ
กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีชุมพลอินตยศนะครับ รายการของนครหลวงโปรโมชั่นมีให้ชมถึง2นัดครับสำหรับเดือนหน้า 22 พฤษภาคมที่มีนบุรีแล้วก็ 28 ที่สนามเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาอาคารลิปตะพันลบนะครับจังหวัดนครราชสีมา
ครับ
ที่2วัน
ครับ
คือ2รายการติดว่างั้นเถอะ มาดูว่าของเรานะครับจ่อชิงไฟบังคับกับกอนซาเลสนะครับนักมวยชาวนิการากัว
ครับ
ชกมา 23 ที่เรียนไปแล้วนะครับน็อกมา 19 วันนี้ต้องโชว์ฟอร์มเด็ดขาด แล้วก็ในนามของนครหลวงนะครับ ทางคุณสุรชาติหรือว่าเสหุยนี่ต้องบอกว่าเอามาชกในบ้านให้ได้
วันนี้ลุ้นนวพลไปก่อนนะครับ ยกแรก 5,000 บาทจากเสือ 11 ตัวในห้างเชิดชัยเอื้อบุญนันท์ขอบคุณ M150 ครับคุณปนวัฒน์ลูกหมากรถยนต์ตองหนึ่งสวมเกาหลีตังกวยจับแลนด์แอนด์เฮาส์ครับ คุณวิทยาชนาพันธ์ ร้านสวนอาหารกินปูคุณจักรพันธ์ทองนาคะบริษัทเฮงเฮงกรุ๊ป แลนด์แอนด์เฮาส์แล้วก็สีเบเยอร์ด้วยครับ
มาชมกันเลยครับยกแรกแล้วนะครับ นวพลค่อยๆละเอียดครับ แบบนำไปก่อนครับ อาริมานี่มวยที่ซุ่มนะครับอยู่ในอินโดเพิ่งออกมาครั้งแรก
ไม่น่าเชื่อโดยมากมวยอินโดนี่จะชกในมาชกในประเทศไทยบ่อยนะ
ครับ
ตัวนี้ไม่เคยมา
ชื่อไม่คุ้นกับดิออนอาริมานะครับ ยังก็ต้องระวังหน่อยครับเราไม่รู้ว่าเขาเป็นมวยสไตล์ไหนถ้าเป็นพวกมวยที่คุ้นหน้าคุ้นตาก็รู้กันอยู่
โครงสร้างรูปร่างต้องยอมรับบึกเลยนะครับนวพลนครหลวงโปรโมชั่น ก็จะเจริญตามรุ่นพี่นะครับวีรพลซึ่งเป็นแชมป์โลกของ WBC ถึง2สมัย แล้วก็2รุ่นด้วยครับ
หลายๆคนที่ผ่านนครหลวงโปรโมชั่นนั้น มีเข็มขัดเป็นการันตีนะครับ นอกจากวีรพลยังมีสิริมงคล สุริยัน ศรีสะเกษก็จะหวนกลับมาอีกครั้งหนึ่งแฟนๆติดตามนะครับ รายการใหญ่อย่างที่เรียนไว้วันที่
ครับ
28 ที่นครราชสีมา ไม่ควรพลาดนะครับ
ก็เจอกับโฮเซ่ซากาโดนะครับนักมวยเม็กซิกันชิงแชมป์เข็มขัดเงิน
ครับ
WBC แล้วก็ตัดเชือกหาผู้ชนะไปชิงแชมป์โลกกับคาร์ลอสโคดัสด้วยครับ
ก็ผู้ชนะก็จะเป็นตัวยืนก็เป็นแชมป์ได้ชิงแชมป์อย่างที่คุณสารชัยเรียนไว้
ครับ
นะครับว่า เราต้องลุ้นกันนะครับให้เต็มๆเลยทีเดียว วันนี้ทั้ง M150 นะครับคุณตะวันชมสาครมาเลยทีเดียวอมรินทร์ประธานชูแล้ว 3,000 นะครับมี 3,000 ด้วยคุณสลายนะครับเชงเซมอิ้ว แล้วก็ลาบปิดุดรนะครับทองสี่
ผลงานของทางด้าน นวพลดูนะครับ มีทุกเพศทุกวัยนี่ครับโดโด้ครับกองเชียร์ทีมชาติไทยมาสร้างสีสันให้กับศึก M150 พลังกำปั้นสถานโลกกลุ่มรักบางปรากฏ สาวสวยจาก M150 ครับบอกป้ายยก2ครับคุณสัญชัยครับ
ขอบคุณปุ๋ยยาร่านะครับ ผลิตภัณฑ์คอลเกตนะครับแล้วก็รวมทั้งเนสกาแฟแล้วก็ท่อน้ำไทยครับ
มาสู้กันต่อบนเวทียก2นะครับ วันนี้ทางช่องอาพารากอนนะครับคุณปนวัฒน์ก็มาเองเลยพร้อมทางจิวเจิ้งอีชี่จิวเบิ้งจิวเจิ้งเบอร์ซนนะครับ วันนี้ก็ 0 2 6 8 8 2 3 2 4
ต้องเดาทิศเดาทางหน่อยครับทางด้านเจ้าวัดนวพล เพราะว่าอาริมาอย่างที่คุณสัญชัยเรียนไว้ครับ
ครับ
ออกจากบ้านครั้งแรก มาเยือนถิ่นบางปรากฏครับ มาโชว์ฝีไม้ลายมือรูปร่างโครงสร้างนั้นเขาใหญ่กว่าเราแน่ครับดูแผ่นหลังดูหัวไหล่โอ้โหโดน 1-2ครับซ้ายทำงานไปเรื่อยครับนวพล พัฒนาขึ้นคุณสัญชัยมีจังหวะดึงแล้วฮุกซ้ายครับถอยหลังแล้วฮุกซ้ายลูกนี้สวยครับ
ครับ
โอ้ยโดนแล้วครับ
โอ้ย
แม่ชมแล้วโดนเลยครับ
แม่หมัดหน้าครับกระแทก ดูครับนวพลยับซ้าย โชว์พลิ้วแล้วนะครับ รูปร่างนี่ดีเหลือเกินครับรุ่นฟลายเวทนี่ได้เปรียบครับนวพล เดินหน้าต่อไปครับ
ยังไม่กล้าผีผลามนะครับยังเป็นเกมต้นๆมีซ้ายกดเบิกร่องนำทางเข้าไปครับขวาเติมเต็ม ด้านล่างมีโค้ชป๊อปนะครับโชคชัยพิสิทธิ์วุฒินันท์
เทรนเนอร์ยอดเยี่ยมเลยนะครับ
แม่รูปร่างต้องยอมรับปึกเลยนะครับนวพล
แม่ โอ้โหโดนแล้วครับทางด้านอาริมา แม่แต่ยังเฉยเหมือนกัน
รัดกุมวันนี้รัดกุมนะครับ วันนี้รัดกุม M150 มาแล้วมอบด้วยและในห้างเสือนะครับในห้างเชิดชัยอุมยนันท์นอกเหนือจากในห้างสุจินต์ระวันนะครับตลอดเลยทีเดียวมาอยู่ใกล้ๆนี่แล้ว
ทางเชิดชัยครับน็อกได้ 3,000 บาทครับตอนนี้
โอ้ย 1-2 เข้าไปครับแม่ยกกาดสูงๆเลยครับอาริมา อ้าวแล้วครับขวาอีกทีหนึ่ง อ้าวมีสวนเหมือนกันครับทางด้านนักมวยจากอินโดนีเซีย
นวพลก็ไม่ประมาทครับรัดกุม ดึงหลบหมัด ไม่ผีผลามนะครับค่อยๆเดินป้องกันตัวด้วย
วันนี้ต้องบอกว่าแฟนๆที่ บางปรากฏนั้นล้นหลามเลยนะครับรอบๆเวทีนี้แน่นไปหมดครับ นี่ครับเป็นการสร้างสรรค์ของคุณเฉลิมศักดิ์จันจีนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลในคลองบางปรากฏ ในฐานะเป็นประธานจัดการแข่งขันวันนี้ เอากีฬาชั้นดีมาให้เยาวชนได้ดูครับอ้าวลุยแล้วครับอาริมาแม่
แหมอาริมาอะไรยังสู้ครับ
ภาพช้า
ท่านผู้ชมครับมาดูภาพช้าๆของยกที่ผ่านมานะครับนพลนครหลวงโปรโมชั่นนะครับ กับนักมวยชาวอินโดนีเซีย นี่นะครับ นักเชียร์ระดับชาตินะครับโดโดมาเองเลย
ขอบคุณปุ๋ยตรารถเก่งนะครับปุ๋ยตราพระอาทิตย์คู่ครับปุ๋ยตราปลาหมอแดง รวมทั้งยาธาตุ น้ำขาวไทยนครนะครับ
ลุ้นกันก่อนครับบอกป้ายยก3 M150 2 ยกที่ผ่านมาครับเรากระแทกซ้ายเข้าไปได้ผลพอสมควรแต่ว่ามีจังหวะโต้กลับงามๆครับทางด้านของอาริมาจากอินโดนีเซีย ชุมพลอินตยศนะครับผู้ชี้ขาด
รางวัลยังเหมือนเดิม ในห้างเชิดชัยบุญญานันท์จากเสือ11ตัวนะครับ หลักๆของเราก็ M150 คุณตะวันชมสาครเป็นผู้แทนนะครับแล้วก็พาราแคปนะครับมาซาบามวันนี้ด้วย แล้วก็บางกอกออโต้พาร์ทนะครับลูกหมากรถยนต์ตองหนึ่งแล้วก็ชกอาพารากอนด้วยกรรมการผู้จัดการนะครับคุณปนวัฒนกิจเจริญวงศ์แล้วก็จิวเจิ้งอีชี่จิวเจิ้งปือซน ปูเซินนะครับ026882324คุณสายชนชัยพัสกุลนะครับแล้วก็กอแก้วนาโนด้วยครับ
เอาครับเดินหน้าด้วยการ กระแทกยับซ้ายเข้าไปครับเจ้าวัดนวพล ยังเข้าไม่ถึงตัวครับอาริมา เป็นเกมยาวๆอยู่คุณสัญชัยระยะประชิดเรายังไม่เห็นนะครับ
ครับแหมดูแล้วอาริมาเนี่ยไม่ธรรมดาเหมือนกัน ดึงเกมได้นะครับแล้วก็มีการป้องกันตัวที่ใช้ได้เลยครับ เชวันนวพลจะเจาะง่ายๆนะครับ นักชกอีเหนารายนี้ครับไม่เคยมาชกเมืองไทยครับ
เอาละครับแลกกันแล้วครับเราก็โดนนะครับโดนขวาเข้าไปแล้วครับนวพล
โอ้ย
ต้องระวังเลยครับ แม่ไม่เคยเห็นไม่เคยดูเทปการแข่งขันนี้อันตรายครับ
ถ้าเป็นพวกที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาเนี่ยยังไม่มีปัญหานะครับ พวกซัมมี่แฮกเลอร์อะไรพวกนี้แต่ว่านี่ ดิออนอาริมาครับ
โค้ชป๊อปโชคชัยนั้นก็คงจะสั่งให้ดูเกมนะครับ4 ยก
ครับ
ยังไม่กล้าผีผลามเดี๋ยวเลยอัน4ไปแล้วครับน่าจะมีอะไรเป็นช็อตเด็ดให้ดู
ดูแล้วนี่รูปร่างใหญ่ทีเดียวนะครับทางด้านดิออนอาริมา ถอยตั้งรับมา ยับด้วยนะครับ นพลก็คุมจังหวะไว้ก่อน
แม่ป้องกันตัวนี่เหนียวแน่นเลยครับอาริมา ดูครับยกกาดทัด กกหูไว้เลยครับเอาครับกระแทกแล้วกาดแตกครับโดนทะลุกาดเข้าไปแล้วครับ2 หมัด3 หมัดเอาแล้วครับ จะเร่งหรือเปล่านวพล ใจเย็นๆครับเครื่องเริ่มจะติดแล้ว
มา เอาเลยครับโดนลำตัวเหมือนกันครับทางด้านอาริมา ค่อยๆเคาะค่อยๆเทสไปเรื่อยครับใบหน้าลำตัว
ไม่ใช่เฉพาะกาดแล้วครับคุณสัญชัยหัวไหล่แกยกปิดกระโดงคางไว้ด้วยครับ
ฮะ โอ้โห
อาริมาเอาแล้วครับรอจังหวะสวนงามๆ
แท็กติกสูงด้วยนะครับอาริมา โอ้โหโดน เฉยครับยังเฉย อาริมาถอยมา แล้วพลลุยเข้าไปต่อ ช่วงปลายยกครับเก็บได้หรือเปล่าโอ้โหหมดยกก่อน
ดูภาพช้าผลงานของ นวพลที่ผ่านมายกที่3ครับ ดูจังหวะกระแทกซ้ายแล้วตีกันเชียงออกข้าง สาวสวย M150 ครับบอกป้ายยก4ศึก M150 พลังกำปั้นสถานโลกอีก 3,000 บาทครับเสือ11ตัวในห้างเชิดชัยรอมอบอยู่ครับคุณสายชัย
ครับแล้วก็ขอบคุณยาน้ำสกัดสมเกาหลีตังกุยจับนะครับตราแปรงสีฟันคู่ครับรองเท้าแมนบูดครับยาดมตราโปยเซียนเกลือแร่รอยัลดีครับแล้วก็ปั๊มสูบน้ำยินดีเทอร์โบครับโดย ช่างหนูเมืองพิจิตรครับ อ้าวดูครับแม่กระแทกยับ วงในนี่ รัดไว้นะครับทางด้านอาริมา
วันนี้ดูจะสุขุมนะครับทางด้านของนวพล ไม่ผลีผลามนะครับ เอาประเภทชัวร์ชัดๆนี่ครับมีขยับหลอก อาริมาเองก็ไม่ประมาทครับคุณสันชัย
ครับ
ทัดขวาไว้สูงๆครับขวาห้อยขวาตกเมื่อไหร่นี่โดนกระแทกซ้ายทันที
แม่เป็นมวยที่ครับรัดกุมมาก
ไม่ลงเอาไม่อยู่นะครับ อาริมา
อาริมานี่ พอเข้าวงในปุ๊บนี่ก็ ยกกาดสูงเลยนะครับบังท่อนแขนบังลำตัวก่อน เราพล ต้องใช้หมัดหน้ากระแทกก่อนนะครับ
ยังเอาไม่ลงนะครับ
แหมมันใช่จะกินง่ายๆครับ
เพราะว่ากะว่าจะเก็บเหมือนกันเพราะว่ายังไม่เคยเห็นสไตล์การชกของทางอาริมาเหมือนกันเพราะว่าไม่เคยมาต่อยในประเทศไทย
ก็เดี๋ยวต้องดูแผนคุณสมิงขาวว่าทางด้านทีมงานสตาฟโค้ชวางไว้อย่างไรนะครับ วางไว้อย่างไรครับนี่จะผ่านยก4แล้ว ยังไม่ประชิดติดในนะครับเป็นเกมยาวๆอยู่ครับ กำลังนวดใบหน้าลงลำตัวอยู่ เอาครับ จิ้ม 1-2 กระแทกซ้ายอีกทีหนึ่งครับ กระแทกซ้ายเอาครับเริ่มจะมาแล้วครับหมัดของนวพล
รัดกุมรัดกุมรัดกุมไปเรื่อยนะครับ รัดกุมไปเรื่อยนวพลนะครับเอาอีกนิดนึงเอาเบียดเลยเอาเบียด เอาอยู่เลยนะครับ
โอ้โหอาริมานี่ก็เหนียวแน่นนะครับ นวพล มาเดินตามมาต่อที่กลางเวทีครับ แหมไม่ยอมเข้ามุมอับนะครับอาริมา มีโต้เป็นระยะระยะ นวพลพยายามทิ้งขวาครับเอาแล้วครับแม่ ขอให้โดนจังๆ
อ้าวครับสนุกแล้วนะครับเกมบนเวทีเริ่มจะมั่นใจแล้วครับพอประทะกันไปทิศทางน้ำหนัก เริ่มจะคุมได้ครับนวพลนะครับยิง 1-2 อีกทีหนึ่ง อ้าวสวนกลับมาครับอารีนาโต้หนักๆครับคุณสัญชัย
ครับ โอ้โหนี่ถอยแล้วก็ตั้งรับแล้วก็มีสวนโต้หนักนะครับ มา
ทีนี้ต่อยกันแรงทุกหมัดเลยนะครับทางนวพลและก็อาริมา
ครับ โอ้โห
เอา
เอาละครับแรงอีกทีนะครับนวพลยิงขวาเข้ามาเอาครับอาริมาโต้ด้วยโอ้โหแม่หมดยกซะก่อน
ดูภาพช้าผลงานของนวพลนะครับนี่ครับซ้ายกระแทกแล้วทิ้งขวาครับแต่ว่าสวนชุดนี้ของอาริมาแม่มาชุดใหญ่เลยครับ นี่เป็นการสดๆครับที่คลองบางปรากฏศึก M150 นี่ดูคะแนนครับ คะแนนหน้านั้นเป็นของเราครับ40 กับ 36 ทั้ง 3 เสียงจากคุณมนตรีวีรประวัติลุ้นกันต่อยก 5 ครับ M150 สนับสนุนหลัก
ขอบคุณปุ๋ยตราพระอาทิตย์คู่นะครับเครื่องดื่ม M150 ครับทางบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดนะครับ และลูกหมากรถยนต์ตองหนึ่งครับและรถยนต์มิตซูบิชิ
มาลุ้นกันต่อยก 5 นะครับวันนี้ทั้ง M150 ห้องอาหารของคุณสลายนะครับพักรถพักคนแล้วก็เชงเซมอิวนะครับกาแฟเฉลิมพลมาลาคำกล่องสีแดงแล้วก็ ทูร้านนะครับลาบเป็ดอุดรนี่ของสี่ว่างั้นเถอะอมรินทร์ภาวทานฝากมาเลยทีเดียวอ้าวทั้งสมุนไพรจีนนะครับจิ๋วเจิ้งอีชี่แล้วก็จิ๋วเจิ้งปูเซินนะครับคุณสายชนชัยพัสกุล 026882324 แล้วก็กอแก้วนาโนนะครับสารสกัดอินทรีย์ด้วย
รางวัลเยอะเลยนะครับเสือ11ตัวอีก 3,000 บาทเฟื่องทองสระบุรีอีก 3,000 บาทลุยแล้วครับนวพล4 ยกดูชั้นดูเชิงยกนี้ได้รับใบสั่งมาแล้วลำตัวชายโครงใบหน้านวดหนักๆแล้วนะครับคุณสัญชัย
เร่งเครื่องนะครับ
อ้าวเสือแล้วเสือในห้างเชิดชัยเตรียมควักแล้ว
<laughs> เจิดชัยเตรียมพร้อมเลยนะครับผมเห็นเร่งขนาดนี้
เอาละครับจะเช็คบินได้หรือเปล่าอยู่ตรงนี้ครับ เรานั้น
โอ้โห
ไม่โอ้ยโดนเต็มๆมุมกลางหนีออกไม่ออกมุมกลางพอดีครับแยกเขี้ยวแล้วแยกเขี้ยวแล้ว
เอา จะ
โอ้โห หนีออกครับ ยังหนีออกมาได้แม่
โดนอีกเอาในมุมเอาจ้องแล้วนะครับนวพล เอาให้อยู่เอาให้อยู่
เข้มข้นแล้วนะครับยกนี้ลุยแหลกแล้วครับนวพลเจ้าวัด ผ่านไป4 ยกโค้ชป๊อปสั่งลุยแล้วครับแม่แต่ว่าอารีนาก็ไม่กลัวครับดูครับ รู้ว่าเขาเปิดเกมก็สู้เหมือนกันครับ งัด2 หมัด3 หมัดจิ้มอีกทีหนึ่ง
โอ้โห
งัดอีกทีหนึ่งตีกันเชียงแล้วคุณสมิงครับถอยแล้วถอยแล้วถอยแล้ว
โอ้โห โอ้โอ้โอ้ กรรมการชุมพลเอ้า ปังเขาโอ
โอ้โห้
เอาละครับกรรมการชุมพลนับเลยครับ4 5 6ไหวไม่ไหวครับ7เอา ไม่ต้องรีบลุกครับแม่เก๋าเกมพอสมควรครับฟังถึง8ก่อนครับยังไงก็เสีย 2 แต้มไม่เป็นไรครับลุกช้าลุกเร็วว่ากันต่อ
โอ้โห เอาแล้วครับโอ้โหนวพลลุยต่อ โอ้ย 3,000 บาทนะครับเสือ11ตัวนะฮะเจิดชัย
อ้าว
เปลี่ยนเข้าไปเปลี่ยนเข้าไปอยู่ไม่อยู่โดนไม่โดนครับช็อตเด็ดช่อง3สวยๆเดี๋ยวได้
ฮะเฟื่องทอง
เอา
ดูถ้ารอดยกนี้เดี๋ยวได้ดูครับ
เด็ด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 นี่เอาไปจินเดียวบริษัทมิลลิเมตรนี่เด็ดเด็ดเลยเอา
เปลี่ยนเข้าไปเปลี่ยนเข้าไป เปลี่ยนเข้าไปหลับตัว โอ้โหเคาะชายโครงครับ เอาครับเล่นลำตัวเล่นลำตัวเล่นลำตัวกองไม่กองชุมพลนับอีกทีหนึ่ง โอ้ยโบกมือเลยครับเรียบร้อย เช็คบินสำเร็จโทษยกที่5ครับ
จบครับจบยก5เลยนะครับ
โอ้โห ได้เวลาสยายปีกครับนวพลนครหลวงโปรโมชั่น เอาครับไปพักชมโฆษณาครับเดี๋ยวมาดูช็อตสวยๆจากทีมงานช่อง3ครับพักแป๊บเดียวครับ ไปดูภาพช้าๆครับผลงานของทั้งคู่ที่ผ่านมาครับ ระหว่างนวพลกับทางด้านของอารีนาจากอินโดนีเซีย แม่กว่าจะสำเร็จโทษได้เหนื่อยครับคุณสัญชัยครับออกแรงถึง5ยกครับ
ครับ ต้องเร่งเครื่องนะครับและเน้นที่เป้าใหญ่
ครับ
เยอะๆ
นี่ครับบรรยากาศสดๆนะครับมีทั้ง
สุดท้าย
กองเชียร์ทุกเพศทุกวัยครับนี่ช็อตแรกนะครับโดนตบขวาเข้าไปเต็มกกหูเลยครับดูครับ
ครับ โอ้โห
แม่แล้วคามุมเลยครับ นี่ครับโอ้โหโดนซ้ายลำตัวนี่ครับช็อตสุดท้าย 3-4 เม็ดครับกรรมการชุมพล ดูแววตาแล้วโบกมือลาดีกว่าครับ โอ้โหไม่ไหวครับโดนหนักเหลือเกินไปพบคุณสมิงขาวบนเวทีครับเชิญครับ
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับต้องยอมรับว่าน้ำหนักหมัดนี่ต่อยแบบสะสมไปเรื่อยนะครับ รองเบอร์หนึ่งนะครับของสภามวยโลกแล้วก็เป็นแชมป์ของ WBC เอเชีย ชกมาเที่ยวนี้นะครับเที่ยวนี้ก็น็อกอีกเที่ยวหนึ่ง ในยกที่5นะครับรวมแล้ววันนี้นวพลนครหลวงโปรโมชั่นนี่ชนะน็อกทั้งหมด20 ครั้งนะครับ ในจำนวน 24 ครั้งเป็นนักมวยรุ่นใหม่นะครับเรารอติดตามที่จะขึ้นชิงแชมป์โลกในรุ่นฟลายเวทของสภามวยโลกกับโรมันกอนซาเลสนักมวยชาวนิการากัวในเร็ววันนี้นะครับถ้าบอกว่าตัวแชมป์โลกเกิดเลี่ยงแล้วก็เลื่อนตำแหน่งนะครับหรือว่าเลื่อนรุ่นขึ้นไปเนี่ยของเราก็เป็นตัวยืนที่จะชิงแชมป์โลกในโอกาสต่อไปแน่นอนภายในปีนี้นี่นะครับเป็นน้ำหนักหมัดของนวพลนครหลวงโปรโมชั่นวันนี้ชนะ เทคนิคน็อกเอาท์ในยกที่5แบบ